ค่ะ วันนี้นะคะโบกี้อยู่ที่บูธ มิตซูบิชินะคะ อยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นั่นเองค่ะนำรถยนต์รุ่นย่อย 2 รุ่นนะคะ มาให้ลูกค้าเลือกชมอยู่ที่บูธเลย ก็จะมีตัว Xpander รุ่น Cross นะคะ ตัวนี้ก็ราคารถเงินสดจะอยู่ที่ 961,000 บาทรุ่น Cross นะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัว X ตัวนี้ก็จะเป็นตัว X Force นะคะ Hybrid ตัวที่โชว์อยู่นี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดเลย สีเทาหลังคาดำมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ คันนี้ก็ราคารถเงินสดจะอยู่ที่ 1,089,000 บาทนั่นเองค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะก็จะมีโปรโมชั่นเริ่มต้น ดาวน์ 100,000 บาท หรือว่าเลือกเป็นดอกเบี้ย 0.99%นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบใดนะคะ ต้องการชุดแต่งแบบไหนนะคะ ทักโบกี้ได้เลยนะคะ แวะมาดูรถนะคะ ตัวนี้ก็ ตัวท็อปเลย เบาะภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นภายในสีดำแล้วก็ คอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นผ้าชนิดพิเศษนะคะ ที่ รักษาความสะอาดได้ง่ายหรูหราพรีเมียมมีระดับ มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ให้มากับกล้องรอบคันมาให้นะคะ ตัว สำหรับท่านใดนะคะสนใจ โทรสอบถามรายละเอียดโบกี้ได้นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลย โทร 0854620441 ค่ะ